สวัสดีครับ ผมเซลปัน Subaru พระรามสองนะครับ วันนี้ครับก็จะมาแนะนำ trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ กับการตั้งรหัส Pincode นะครับของรถ Subaru ของเรานะครับ มีทั้ง Forester และ เอ็กซ์ วี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกันครับผม ขั้นแรกครับเราก็ต้องมีกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ด้านท้ายรถกันครับ ขั้นตอนในการตั้งรหัส Pincode นะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีตัวกุญแจรถนะครับ แล้วก็เดินมาที่ด้านท้ายรถนะครับ ขั้นแรกให้เรากดปุ่มล็อกรถหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กดอ่าค้างนะครับ แล้วก็กด Pincode ตามนะครับ ให้รถร้องติดๆนะครับ หลังจากที่รถร้องติดๆแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มปลดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรถจะให้เราตั้งรหัสนะครับ เราใส่รหัสนะครับรหัสครั้งนี้ที่เราจะตั้งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง นะครับ เราไม่สามารถตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงได้นะครับ หรือว่าเลขตอง หนึ่ง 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 สอง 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 ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งรหัสกันครับ ใส่รหัสครับหนึ่งครับ หนึ่ง สองครับ หนึ่ง สอง สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วก็หนึ่งครับ หลังจากนั้นรถก็จะร้องติดติดอีกครั้งครับ เพื่อให้เราใส่รหัสเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วก็หนึ่งครับ หลังจากนั้นรถจะจำรหัสนะครับ แล้วก็ล็อกรถเหมือนเดิมนะครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะใส่รหัส Pincode เพื่อปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเราลองปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่รหัส Pincode นะครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ หนึ่งครับ อ่าตอนนี้รถปลดล็อกแล้วนะครับ สามารถใช้รหัส Pincode ได้แล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ กับการตั้งรหัส Pincode นะครับของเรา ลูกค้านะครับ ถ้าดูไม่ทันตามไม่ทันสามารถรีคลิปดูได้นะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ แบบช้าๆนะครับทำตามปันไปนะครับ และถ้าเกิดลูกค้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Subaru พระรามสอง by ปันปันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ปันต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ